ข้าวพันธุ์หยังนี่ ข้าวพันธุ์บ่
เออ
ข้าวพันธุ์
เรียกว่าซี่
เอามาพัดเป็นข้าวพันธุ์เนาะ ข้าวดูค่ำเป็นอะไรข้าวดูค่ำ
เออ
คือกันบ่
ครับ
คือกัน ข้าวเหนียว
ลองสื่อสารกันเบิ่งได้บ่ ได้บ่
ได้อยู่ เขาเว้าลาวลุ่มก็ได้เนาะเว้าลาวลุ่มก็รู้เรื่องเนาะ ลาวลุ่มเป็นลาวลุ่ม ต้องออกข้างหน้า โอ้มีไก่นะมีไก่นะ ไก่นี่บ้านเขาเอิ้นหยังก็
เออ
จะรวย
บ้านเราเองรวยเอิ้น
รวยรวย
เออรวย
ฮะ คักขนาดเลย ไป โอ้ขอบใจเด้อเจ้า โอ้เฮ็ดหยังกิน <laughs> ได้หยังกิน <laughs> บ่เจ้าบ่เอ้าบ่เป็นเฮือนเจ้าวะ โอ้อันนี้ส้นเผาหยังเผาแงะวะ โอ้อันนั้นเป็นเฮือนตัวนั้นเป็นหยังตัวนั้น กวน กวนคือหยัง
กวนหมายความว่าอยู่ลาวลุ่มเราเอิ้นบัตร
โอ้บอนเฮ็ดพิธีเนาะ เจ้า เป็นกวน โอ้สูบบัง เผ่าแงะ <laughs> โอ้คักเนาะบ้องเจ้าเลยเนาะ
สบายดี
ค่ะสบายดีสบายดี
สบายดี
โอ้สูบสูบเบิ้ง โอ้ คักแต่แท้ โอ้
ชอบบ่
ฮะ
ชอบ
บ่สูบ
บ่คือ
แถวนี้เมืองกะลืมนี่มีแต่เผาแงะเนาะ
เออไม่เผาแงะมัด
เงะเผาเตียงคือเตียงก็มีวะ
มีเราไม่เผาเกรียงก็มี
เกรียงเนาะเกรียง
เขาลาลุ่มก็ไม่
เล่าลุ่มก็มีอยู่วะ
มีเฮือนนั่น
มี
โอ้นี่เพิ่นมาอยู่ใหม่หวะ
คนลาวก็เต้าก็มี
กระตูกระตูก็มีหวะ
มี
อยู่หมู่เดียวนี่เนาะ <laughs> โอ้เด็กหน่อยหลายเว้ย
แล้วลายใหม่แต่เด็กหน่อยก็ลาย
อืม อืม
แม่ยาวีต่อเราอาเต็กหนึ่ง
โอ้ โอ้เฮืออันนี้งามเนาะ
บอกงามมันจะลง
เอ๊ะเจ้าเอิ้นว่าหยังก็
กวน
กวน
ถ้าลาวกวนถ้าเฮาเรื่อง
เรื่อง
เออ
ภาษาลาวนี่กวนหวะ
แม่น
เรื่อง
เรื่อง
เรื่อง เรื่อง โอ้ขอไปเบิ่งกันนะ คือของกระตูเนาะ คล้ายคือกันเนาะ โอ้ เป็นกวนหรือว่าเป็นเรื่องเป็นบอลเพศพิธีทางศาสนา โอ้งาม ของเผ่าแงะ เอามาให้เบิ่ง เล็กน้อย <laughs> เอา เขาเอิ้นกวน กวน เรื่อง แปลว่าหยังวะแปลว่าหม่องเฮ็ดพิธีทางศาสนานะ
เรือนเหรอครัวเหรอ
เอา มานี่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 หันหน้ามาหันหน้ามา หนึ่งสอง หนึ่งสอง เอามานี่มานี่มานี่ ถ่ายวิดีโอไปนำเด้อ มาพี่มาพี่ก่อนมาพี่ก่อน เอา จับมาพี่จับพี่จับพี่บอกมันบังกล้องมันบังกล้อง
เอา บางกล้องเดี๋ยวสักครู่นะครับ ไป
ไปนู่นเลย
เอาว่าไป
อ้าวถ่ายรูปแชะหน่อย เป็นเรื่องหรือเป็นกวน
อธิบายไปครับ
เอานี่เพิ่นเอิ้นว่าภาษาลาวเพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นกวน
อืม
ส่วนว่าภาษาแงะเอิ้นเรื่อง เป็นบ่อนเฮ็ดพิธีกรรมทางศาสนา
อืม
ความเชื่อทางผีเห็นบ่เทิงๆเห็นคนบ่ เทิงๆเห็นบ่
อืม
เห็นเป็นรูปคน ซูมไปเลย
อืม
เป็นรูปคน
อืม
บ่ใส่ตะปูได้เด้นี่วิธีการ เพิ่นบ่ใส่ตะปูน่ะ เห็นบ่
เป็น
พี่มาเบิ่งพี่มาพี่มาพี่มาพี่เข้ามาข้างใน อันนี้ก็เป็นรูปคนคือกัน
อืม
แกะด้วยไม้เสา นี่ มาเบิ่งนี่ คล้ายๆนาคเนาะ คล้ายๆนาคเนาะแต่ว่าหน้าเป็นคนเห็นบ่
อืม
เห็นบ่เพิ่นแกะ
อืม
นี่มาเบิ่งทางนี้เพิ่นเห็นชัด คล้ายๆว่าสิเป็นเทพเนาะ
อืม
เบิ่งไม้แต่ละอัน มาขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่
เฮ้ยถอดรองเท้าก่อนนะ
ขึ้นมาขึ้นมา มาถ่ายบันไดมันขึ้นมาเห็นบันไดบ่
อืม
บันไดเพิ่นเห็นบัก นี่เบิ่งนี่เบิ่งแป้นไม้แป้น
อืมนี่
เบิ่งเบิ่งอัศจรรย์บ่นี่เห็นบ่เห็นหลังคาบ่เพิ่นเฮ็ดเบิ่ง เป็นไม้เป็นระแนงเป็นระแนงเป็นระแนงเห็นบ่
อืม
โอ้ ที่เนาะ
อืม
ที่แห้งน่ะ
มันเป็นใบหวายบ่ใบ
มันคือสิแม่นต้นมันเงี้ย
ใบหวายใบหวายเขาจับตับ
เออใบหวาย
ใบหวายจับตับ
ใบหวายแล้วก็ตัวนี้ก็สิแม่นหวายคือกันวะนี่
อืม
ตัวนี้น่ะไม้กันระแนงนี่หวายเนาะ นี่ สบายดีบรรดา
โอ้มีรูปเรือเฮือนำนี่
อันนี้เจ้าเอิ้นหยังก่ออ้าย
ไหน
ตัวนี้
กวน
กวนภาษาแง่เฮาเอิ้นหยัง
ทางเรื่อง
เรื่อง
เรื่อง
โอ้เพิ่นสิมีพิธีตอนใดเวลาเฮ็ดพิธี
ก็เฮ็ดบุญใหญ่แหละ
บุญใหญ่ในเดือนใด
บุญที่ว่าประจำปีสลายเดือน3เดือน4นี่
โอ้สิฮอดนี่หว่า
นั่นแหละปกติมันเดือน3เดือน4
เพิ่นเฮ็ดอีหยังนี่บุญนี่ขางัวขาควายนี่ใส่นี่หว่า
ขางัวขาควายและบุญ
เนาะเลี้ยงผีเนาะ
เลี้ยงผี
เจ้า
แต่ว่าคณะเฮ็ดกวนทำอิฐนี่ก็แม่น3 ปีในเรียน ปกติ
3 ปี
ต้องเฮ็ดประจำเลย
3 ปีจนเป็นเรื่อง เฮ็ดตลอด3 ปี
3 ปีคันเฮ็ดกวนใหม่
3 ปีนี่เฮ็ดกวนใหม่
3 ปีคือว่าเฮ็ดปีนี้เนาะ
ปีหน้า
ต้องได้เฮ็ดบุญปีหน้าก็เฮ็ดปีนี้ก็เฮ็ด แต่ว่า3 ปีนี่ปรับบ่ได้เอาไปจำ
หลังจากนั้นก็
หลังจากนั้นก็เป็นปกติมื้อเทื่อก็2 ปีบ่เทื่อนึงก็มี
ไอ้แล้วอันนี้เป็นใบหยังนี่มุ่งนี่
เชย
เชยบ่แม่นหวายเนาะ
เซยวะใบเซยวะ
และใบเชย
ใบเซย โอ้มุ่งเทื่อนึงนี่ได้โดนปานใดอยู่โดนปานใดนี่จักปี
แต่ว่าอิงตามเธอคือว่าซ้ำนี่นี่มัน5 ปีหรือว่า7 ปีบ่
โอ้ต้นนี้ไม้ละแนงนี่ไม้หยังหวายวะ
วายนี่แหละวาย
หวายวะ เซยนี่คือภาษาแงะบ่แต่ภาษาลาวนี่หวายนี่วะ
ภาษาแงะนี่เขาเอิ้นว่าป้อนี่
ป้อ โอ้งาเซย
อันนี้เซยอันนี้หวายติ
อันนี้ไปตอก
ตอก
แล้วก็อันนี้แหละไม้ตัวนี้แหละเขาเฮ็ดอัน บางเทื่อก็
มอดกินด้วยมอดกินใหม่อยู่เลยนะไม้ไผ่นี่
อันนี้เขามาถือขึ้นถือควันไฟนี่เขาดังนี่
โอ้เขา
นานอยู่
บ่ดังไฟใส่เนาะ
ก็ถือควันไฟนี่ที่อันนั้นเครื่องอยู่ดอก
ตัวนี้แม่นโตหยังอ้ายนี่ตัวนี้นี่ ที่สลักนี่ เป็นรูปคนนี่นะ
เขาปั้นอันนั้น
เอิ้นว่าอีหยัง
คน แบบว่านี่เงินเจ้าเล่านี่เขาเฮ็ดอัน
เจ้าเรา
เจ้าเล่า
เจ้ากู้คันภาษาเรียกเจ้ากู้
เจ้ากู้
นี่เจ้ากู้
ข้อยาวเนาะ
เจ้ากู
เจ้ากู้ คือว่า
คารวะ
หูปลิงว่าซั่นนี่
เป็นลิงว่ะ
นั่นแหละนี่หูปลิงเนี่ย
โอ้
รูปลิง เจ้ากู
เจ้ากู้
โอ้
เฮ็ดได้3 ปีแล้วเนาะ
ตัวนี้เด้เป็นรูปคนหัวรูปคนว่ะ
ตัวยังนี่
ข้างหน้านี่นะ
หูปคนหูปคนหูปคน
โอ้คักเลยเนาะ
เสาอันเด้ เสาหยัง
ลักควาย
ลักควาย
ไปฆ่าควายใส่นี่วะ
อยู่นี่แหละ
ฆ่าใส่นี่เลยเนาะ
แม่นแหละ นี่แหละ
เอาควายผูกใส่นี่ฆ่าเลย
ผูกใส่นี่แหละ
ผูกใส่นี่
ฆ่าอยู่นี่แหละ
โอ้
ลักกัน
เจ้า
ลักควาย ลักตัวนี้แหละ
ตัวนี้ไว้ใส่หยังเทิงหั่นน่ะ
ใส่ไฟ มันมีเป็นอันนั้นดอก ดอกไม้ ไม้หั่น
ดอกไม้
มันค่อยรับ คันมีตัวนี้แล้วก็มีอันนั้น
มีดอกไม้ มีหยัง
ดอกไม้ซั่นแหละ คันบ่มันก็บ่ได้
เจ้า โอ้ คักคักคัก อันนี้เป็นเผ่าแงะ เผ่าแงะ
เผ่าอันนั้น เผ่ากรียง เผ่าแงะ เผ่ากรียง
เอ้า นี่เผ่าแงะหรือเผ่ากรียง
เผ่ากรียง
เผ่ากรียง
เอา เพิ่นว่าเพิ่นเงาเผ่าแงะเด้
แงะก็มันเขาเปลี่ยนจากแงะเพิ่นว่ากรียง แต่ว่าแงะนี่มันฝรั่งแหละตั้ง
อ๋อ เผ่าเดียวกันเนาะ กรียงกับแงะนี่เนาะ
เดียวกัน เดี๋ยวนี้เขามาเอิ้นว่าเผ่าแงะ แต่ว่าแงะนี่มันฝรั่งผู้ตั้ง เขาถามแต่กี้ไปพวกมันมาว่า อันแงะจอมมันบ่ฮู้
เจ้า
บ่ฮู้มันแงะจอมมันฝรั่งมันน่ะก็ตั้งแงะ
โอ้
นี่เพราะว่าเผ่าดั้งเดิมของเพิ่นน่ะกรียง
โอ้ เผ่าดั้งเดิมคือเผ่ากรียงเนาะ
กรียง เจ้า แต่ว่าแงะมันฝรั่งเป็นผู้ตั้ง
โอ้ แงะนี่
แงะจอมมันบ่ฮู้
เพิ่งฮู้ได้นี่นะ เพิ่งฮู้นี่ คนละเผ่า
<laughs> นี่เผ่าหยัง เผ่ากรียงหวะ นี่ก็กรียง แงะก็ได้เนาะ บางคนก็เอิ้นแงะเนาะ
คนแงะ
เผ่ากรียง บ้านหยังเกาะ
บ้านโลย
บ้านอโลย
บ้านโลย
บ้านโลย โอ้ เจ้า คัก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  สูบยา โอ้ย ขอส้มบ้านเนี่ย เผ่ากรียงบ้านโรย หลับตินั่นน้อย หลับบ่ ฮะ โอ้ น้องหลับ สบายดี โอ้ย เลี้ยงแบ้หลายเนาะ เอาหยัง เกลือวะ กินเกลือวะ โอ้ กินเกลือเนาะ โอ้ ขึ้นหลายแท้
สี่ห้าโต
บ่ สบายดี <laughs> โอ้กอกยาใหญ่ <laughs> กอกยาใหญ่เนาะ <laughs> เจ้าถ่ายรูปเด้อ คักเลยกอกยาใหญ่นี่ เอาบ่ได้ตำหูกบ่ตำหูกอยู่ไส
ตำ
บ่
ตำคือกัน
ใส่หูกเพิ่นตำแบบใด ฮะ มีอยู่บ่
มีอยู่อยู่นี่
โอ้อยากเห็นเพิ่นตำนะเพิ่นตำแนวใดตำอยู่เทิงเฮือนหวะ ฮะ โอ้ขอเบิ่งหน่อยนะ โอ้ตำอยู่ทางนี้เลยวะ โอ้ตำให้เบิ่งแหน่ บ่ โอ้ตำแบบนี้เนาะ เจ้า โอ้แนวตำหูก เอาไปติดโตไปได้เลยเนาะ <laughs> แนวตำหูก โอ้ใส่ตัวสอดได้ใส่เขาทางใด
ตัวนี้
บ่ ลองเบิ่ง โอ้นี่ได้เนาะ โอ้ แนวตำหูก โอ้ยถือไปตำอยู่หน้าก็ได้เลยเนาะถือไปตำไห้ก็ได้เนาะ ถือไปไสก็ได้เนี่ย
อยู่ไร่อยู่นาก็ได้
เจ้า
แต่ว่าไปป่าไปดงก็ได้ ตำให้มันยากเนาะ
ยากบ่
ยาก คือของข้อยนี่มันทำตัวธรรมดาหันบ่ยากปานใด ตัวนี้หันเฮาเก็บนี่ยาก
เฮ็ดลาย เจ้าตำเป็นลายอีหยังอะนะเขาเอิ้นลายหยัง
มันลายดอก
ลายดอก
เออ
โอ้งามเนาะ
ตัวลายสัตว์สิ่งก็มี
ลายสัตว์ลายสิงก็มีหวะ
มี
โอ้ เจ้า เอาลองเสือกใส่ลองใส่ได้ให้เบิ่งแหน่ โอ้ โอ้ลายอันนี้เนาะ
มันน่าดื้อก็ดื้อเหยียบเสีย
เจ้า อืม
อ๋อตัวเอง
อืม ตำแบบนี้เนาะ โอ้ โอ้ขอบใจหลายเด้อ เจ้าขอบใจหลายๆ เห็นแล้วบัดนี้
เบิ้ง
ฮะ มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งพี่ เบิ่งลุมไป ตัวนั้นเจ้าเอิ้นหยังอะนะเอิ้นกวนหวะ โอ้ เอิ้นเรื่องก็ได้เนาะเรื่องเนาะ เรื่องเนาะ
เบิ้งน้ำกันเด้อ
โอ้คักแท้ๆ เออ โอ้ ตำไปน้ำสูบไปน้ำตัวนี้เนาะ
วิดีโอไหม
นี่นะกำลังถ่ายอยู่เด้อ
อันตัดอยู่เนี่ย
ยังทันแล้ว
อ๋อยังทันแล้ว
แล้วก็ขาย
ผืนต่อผืน ยาวเท่าไหร่ ผืนนึงเนาะ
น้องนี่ก็ชามเพิ่นหมด
อ๋อสามผืน
สามเพิ่นเพิ่นหนึ่งกับ120,000 150,000ก็มี
แล้วแต่ลายมัน
เดือบเดือนละทายเดือบเดือนละทายตัวเดือนละ
โอ้สูบไปนำท้ายนี่ไปนำตำไปนำเนาะ
แล้วแม่งได้กี่อันนี้เปียอูนั่นยังปี อาเบียมมาเบียมแม่ยังไม่ทักปีหนึ่งว่ามาเบียมมาเบียม
จะไก่ละอียกเอาทายติ่ง จะไก่นะตุลีอันมุยกกำเจกำเจ เจละยกตายก็ใช้ติ่ง ไก่นึงก็
อันตายอยู่ละยกกว่าคนใต้ติ่งคนเด้ออาอูเลยเงี้ยอู
ครับครับครับ
โอ้สูบกันสูบเฮือนเลยเนาะสูบบัง
ยอวิกะวักขับไอ้ไม่เดย วิกะยีกวักกะ เว้ยอะ ทำไมฮะกระเทือกว่ากอบนูดองลีกวักไอ้ไม่แต่บอกเงี้ยวักเนี่ยมันออกไปนางเอก อะไรเก่า ว่าเจ้าว่ามันเอานางเอกเหรอกูนี่คือเจ๊เก่านูดองวักไอ้ไม่แต่วักบอกนะ
สูบสูบเฮือนเนาะ
เอกจักกะยอก
ชายผมบอกมักถูกเลย
จักมาวัก
สูบแต่ผู้หญิงเนาะผู้ชายบ่สูบว่ะ ผู้ชายคือบ่ค่อยสูบปานใด
ใช่ละโชค
ใช่ชม
บ่ โอ้
คือแม่ดิไงชมเนอะก็นอนกูจะฟังมันแท่น มาให้อะใครเจ๊งอะอ๋อแล้วเจ๊อ้อก็ไอเป็นหอก อย่าเมื่อไอตวีนั่นใกล้นี่มึงไปดังว่าพอแล้วเจ๊ก็ไออันก็ไอตวีนั่นอ๋ออย่าเมื่อไงกอก อะไรนี่นะว่าอยากไงกอกเนี่ยเอ้ยเบื่อแต่ก็อาจบางตื่นพูดบ้าขนาดละหลอกไงกอกก็สติ ไอ้งอจุตะนอก็ก่อน
งอจะกองจันออก
อืม
ยอมตัวเองมา
โอ้งามอยู่เนาะลายไหม ไปเอาบรรยากาศตามหุบมาให้เบิ่ง หมากระโดดขึ้น แค่นี้ละ พาไปเบิ่งกวน กวน หรือว่าวัด ในศาสนาของเผ่าเกรียง เบิ่งคือกันกับบ้าน วักไต่ล่ะ โอ้ คักเนาะ บั้งสูบใหญ่เนาะ โอ้ เจ้าสูบบั้งใหญ่คักว่ะ
อยากถ่ายรูป
<laughs> บั้งนี่ลายงามเนาะ เบิ่ง เบิ่ง เจ้าก็เฮ็ดลายงามงาม
บ่เคยเห็นบ่
บ่ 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 ลองบ่ ลองดูดบ่ ลองดูดบ่
มันแม่นบ่ล่ะ ดูดให้เบิ่งก่อน จังซี่บ่ จับอีกเอียง
โอ้ โอ้ เมาบ่
บ่สมัครรอบนี้ หอม ของเราหอม